สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก แล้ววันนี้นะคะอะตอมมาพร้อมกับนาฬิกา Smartwatch ที่ล้ำที่สุดนะตอนนี้ค่ะ Samsung Galaxy Watch Ultra นะคะในรุ่น 2025 นี้สำหรับดีไซน์นะคะก็คือดูดีมากต้องบอกเลยนะคะ ถ้าใครใส่นี่ก็คือเท่สุดๆเลยค่ะทุกคน และตัวนี้นะคะไม่ได้มาแค่แบบว่าดีไซน์สวยๆแบบนี้ยังมาแบบฟีเจอร์แน่นๆนะคะ ใครที่ชอบออกกำลังกาย outdoor นะคะตัวนี้จะเหมาะมากๆเลย กันน้ำนะคะแล้วก็กันเหงื่ออีกด้วยสำหรับตัวนี้นะคะจะมีดีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องพาไปดูเลยค่ะ ซึ่งปกตินะคะทุกคนน่าจะเห็น Samsung Galaxy Watch รุ่นปกติมาแล้ว แต่ตัวนี้นะคะพอเป็น Ultra ก็คือยกระดับ Smartwatch ไปอีกหนึ่งระดับเลยค่ะ ทั้งวัสดุทั้งเรื่องดีไซน์และสายกิจกรรม Outdoor นะคะ ต้องชอบมากๆแน่เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 60.5 กรัมเท่านั้นค่ะทุกคน เวลาใส่นะคะ เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งก็ได้ และนอกจากนี้นะคะ เรื่องสีเขายังมีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันค่ะ อย่างวันนี้นะคะเลือกสีเทามาก็คือ Titanium Grey นั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังมี 2 สีให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Titanium Silver นะคะ หรือ Titanium Blue นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะ วัสดุเขาจะเป็นไทเทเนียมอีกด้วย มาพร้อมสายยางซิลิโคนนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสีส้มนะคะ สามารถเลือกซื้อสีอื่นได้ อย่างวันนี้นะคะตอมเลือกเป็นตัวสีเทามาค่ะ ดีไซน์เก๋สุดๆเลยค่ะทุกคน ในบริเวณหน้าจอของตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอกระจก sapphire crystal ค่ะ ก็จะทนทานต่อรอยขีดข่วนแน่นอนค่ะ ถ้าใครกังวลนะคะว่าถ้าไปวิ่งข้างนอกเนี่ยแสงหน้าจอจะไหวไหม คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ แดดจ้าก็เอาอยู่ เพราะ Samsung Galaxy Watch Ultra ตัวนี้นะคะ ความสว่างหน้าจอได้มาถึง 3,000 nit เลยค่ะสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ก็สามารถมองเห็นได้อย่างแน่นอนค่ะทุกคน มาดูที่ปุ่มกันบ้างนะคะ ตัวนี้เพิ่มปุ่ม Action Button มาค่ะ ซึ่งดีไซน์ปุ่มนะคะ ก็จะมีสีส้มตัดกับสีดำแบบนี้เลย ออกแบบมาได้ดูดีเลยค่ะทำให้เราสามารถเข้าถึงฟีเจอร์ได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกคนดูความหนาของเขานะคะ อันนี้อาจจะเป็นข้อสังเกตนิดนึงตอมรู้สึกว่าดีไซน์ค่อนข้างหนาเลย แต่อาจจะเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งได้เลยนะคะสำหรับดีไซน์ที่เป็นรูปทรงแบบนี้มันจะมีความหนาค่อนข้างมากค่ะ แต่ถ้าใครชอบนาฬิกาที่มันใหญ่อยู่แล้วอาจจะไม่ติดอะไรค่ะสำหรับเรื่องสายนะคะ กับสี Titanium Grey นะ สีที่เราได้มาก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากได้สีอื่นเราก็สามารถซื้อ accessory สายเพิ่มเติมได้ค่ะ เปลี่ยนสายได้นั่นเอง วิธีการเปลี่ยนสายก็ไม่ยากนะคะ แต่ทุกคนสังเกตตรงนี้นะคะ บริเวณสายก็จะมีความแบบเป็นรูๆแบบนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาทำมาเพื่อการที่เราใส่ไปข้างนอกนะคะ แล้วสามารถระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เวลาทำความสะอาดนะคะ ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เลย ใครใส่ activity นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเหงื่อนะคะ ตัวนี้ถอดแล้วก็เช็ดได้เลยค่ะ มาพูดถึงฟีเจอร์สุขภาพนะคะ ตัวนี้ซึ่งทำให้โดดเด่นขึ้นมาอีกค่ะ เพราะฟีเจอร์ของเขานะคะ สามารถวัดได้ละเอียดมากขึ้นอีกด้วย มาเริ่มที่ฟีเจอร์แรกกันเลยค่ะ เป็น Bioactive Sensor นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ทั้งวัดอัตราการเต้นของหัวใจของเราได้ สามารถวัด SpO2 ได้นะคะ หรือระบบ BMI ของเราก็ได้ค่ะ ซึ่ง BMI ก็จะวัดดัชนีมวลร่างกายของเรานั่นเอง เหมือนเครื่องที่เราไปวัดในฟิตเนสนั่นเอง แต่มาอยู่ใน Smartwatch ตัวนี้แล้วค่ะ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะตอมจะยกตัวอย่างให้ดูค่ะ กับการที่ตอมวัดมานะ สามารถเชื่อมต่อกับ Samsung Health ได้เลยค่ะทุกคน เขาจะให้กรอกน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงเข้าไปนะคะ สามารถกรอกในนาฬิกาก็ได้นะคะ หรือว่าจะกรอกในโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะตอมลองวัดดูเรียบร้อยแล้ว เขาจะบอกเลยนะคะว่าน้ำหนักตอมอยู่ที่ 47 กิโลกรัมก็คือถ้าวัดจาก 3 เดือนที่แล้วก็ขึ้นมา 2 โลใช่ไหมทุกคน อันนี้เราต้องกรอกเองนะคะ ในเรื่องน้ำหนัก แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นมวลกล้ามเนื้อคือ 17.5 กิโลกรัม คือกล้ามเนื้อตอมหายไป 1 โลนั่นเอง แล้วในเรื่องมวลไขมันนะคะอยู่ที่ 13.1 กิโลก็คือไขมันเพิ่มมา 2 โลนั่นเองทุกคน มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเราควรออกกำลังกายมากขึ้นได้แล้วนะคะ ซึ่งค่า BMI เนี่ยจะช่วยเรื่องในการออกกำลังกาย แล้วก็ดูผลของการออกกำลังกายเราได้อีกด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะก็สามารถวัดปริมาณน้ำที่อยู่ในร่างกายของเราได้อีกด้วย ค่อนข้างละเอียดเลยอะตอมชอบฟีเจอร์ตัวนี้มากเลยค่ะ มาดูที่ฟีเจอร์ต่อไปกันเลย ต่อมาเป็นฟีเจอร์วัด vascular load นั่นเอง หรือภาระการทำงานของหลอดเลือดขณะหลับนะคะ ที่จะทำให้เราเห็นสภาวะความเครียดของระบบหลอดเลือดนะคะ เปรียบฐานข้อมูลของร่างกายของเราได้อีกด้วย ก็คือพูดง่ายๆนะคะ สามารถวัดระบบหลอดเลือดในขณะนอนหลับได้นั่นเองค่ะมาที่โหมดการนอนหลับกันบ้างนะคะสำหรับฟีเจอร์ตัวนี้มา Sleep Track ปัจจุบันด้วยทุกคนสามารถตรวจจับภาวะหยุดหายใจได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะตรวจจับระดับปานกลางถึงขั้นรุนแรงได้เลยค่ะ และตัวนี้ยังมี Sleep Coach นะคะ ที่วิเคราะห์การนอนหลับของเราได้ด้วย พร้อมคำแนะนำนะคะ ให้เราปรับพฤติกรรมการนอนนั่นเองมาถึงตัวที่ 3 กันนะคะ ฟีเจอร์ใหม่สามารถวัดดัชนี Age ได้ค่ะ ซึ่งช่วยให้เห็นระดับออกซิเดชันจากอาหารและการเผาผลาญด้วยค่ะ เพื่อปรับสไตล์การกินและการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพนะคะ อย่างอะตอมลองวัดดูแล้วเขาบอกว่าให้ลองกินกิมจิเยอะขึ้น หรือว่าลองกินแครอทให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าที่เราวัดมานะคะ ค่าต่ำมากทุกคน และสำหรับรุ่นนี้นะคะ การวัดดัชนีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเป็น Smartwatch รุ่นแรกของโลกที่ทำได้เลยนะคะ ถือว่าเก๋มากๆทุกคน เราจะได้ใช้นะคะ วัดร่างกายของเราได้อย่างละเอียดขึ้นอีกด้วย ตัวต่อไปนะคะเป็น Energy Score และ Health Insight จาก Galaxy AI นั่นเอง ระบบ Energy Score นะคะจะประเมินความพร้อมของร่างกายในแต่ละวันนะคะ โดยอ้างอิงจากการนอนการเคลื่อนไหวของเรานั่นเอง ก็คือกิจกรรมประจำวันนะคะ แล้วก็ HRV เติมเต็มด้วยคำแนะนำรายวันผ่าน Galaxy AI นั่นเองค่ะ ว่าชีวิตประจำวันเรานะคะ นั่งนานเกินไปหรือเปล่าได้เดินบ้างหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้คำแนะนำอย่างเหมาะสมค่ะ พูดถึง AI ไปแล้วนะคะ รุ่นนี้มีผู้ช่วยส่วนตัวอย่าง Gemini ที่จะช่วยจัดการเรื่องต่างๆ ได้อย่างง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ มาดูฟีเจอร์ที่เป็นจุดขายของเขาจริงๆกันมากค่ะ นั่นคือการออกกำลังกายนั่นเอง สายออกกำลังกายอย่างเรานะคะ ก็ต้องชอบอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะสายวิ่งสาย outdoor นะคะ วิ่ง trail หรือดำน้ำ และ Samsung Galaxy Watch Ultra ตัวนี้นะคะ มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำ 10 ATM หรือ IP68 นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเคลมเลยว่าสามารถดำน้ำลึกได้ถึง 100 เมตรทุกคน ไม่ว่าใครจะไป free dive นะคะ ตัวนี้ลงทะเลได้อย่างแน่นอน อันนี้ก็ตอมเคลมเลย เพราะตัวนี้นะคะมีฟีเจอร์ Ocean Swimming นั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครสายวิ่งนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วง เหมือนมีโค้ชส่วนตัวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี GPS ในตัว เราสามารถไปวิ่งข้างนอก outdoor ได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือแม่นยำแน่นอน เพราะได้ GPS แบบคู่มานั้นคือ L1 บวก L5 นะคะ จะทำให้ GPS ที่มันอัปเกรดขึ้นไปอีกนะคะ สามารถดูว่าเราวิ่งเส้นทางไหนไปบ้าง ซึ่ง GPS นะคะจะช่วยติดตามการวิ่งของเรานะคะ ให้เป็นไปได้อย่างราบรื่น และก็มีความแม่นยำมากขึ้นด้วยค่ะ และโปรแกรมการวิ่งของเขานะคะ จะช่วยให้เราพัฒนาเนี่ยร่างกายของเราหรือว่ากิจกรรมการวิ่งของเราให้ไปถึงระดับมาราธอนได้เลย เหมือนมีโค้ชส่วนตัวนั่นเองค่ะ และโหมดนี้นะคะ บางคนต้องชอบมากๆแน่เลย บางทีไปออกกำลังกายลืมกดนาฬิกาค่ะ ว่าเราออกกำลังกายอยู่สำหรับตัวนี้นะคะ มีฟีเจอร์การตรวจจับอัตโนมัตินะคะ ว่าเราเล่นกีฬาอะไรอยู่ ซึ่งเราไม่ต้องคอยกดเองเสมอไปค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ มาพูดเรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้มีแบตในตัว 590 มิลลิแอมป์นั่นเอง ใช้งานได้ประมาณ 4 วันนั่นเองค่ะ ในโหมดประหยัดพลังงานนะ ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์อะไรเยอะนะคะ แบบตรวจจับการเต้นของหัวใจรายวัน หรือการเดินรายวัน การทำงานรายวันของเรา ตัวนี้นะคะจะอยู่ได้ประมาณ 4 วันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใช้งานหนักๆนะ อย่างที่ต้องไปลองใช้ดู ใช้ได้ประมาณ 3 วันนิดๆค่ะทุกคน อาจจะไม่ต้องใช้บ่อยขนาดนั้น ถือว่าแบตเตอรี่โอเคอยู่นะคะ และชิปของ Galaxy Watch Ultra นะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นชิปเซ็ต Exynos นะคะ W1000 นั่นเอง ซึ่งมีความแม่นยำนะคะ แล้วก็รวดเร็วขึ้นอีกด้วยค่ะ การใช้งานของเราก็จะไม่มีสะดุดเลยทุกคน มาสรุปสเปคของ Galaxy Watch Ultra 2025 กันค่ะ หน้าจอตัวเรือนนะคะ มีขนาด 1.47 นิ้ว 480 x 480 ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีความสว่างหน้าจอได้ถึง 3,000 นิตเลย ตัวเรือนนะคะ เป็นไทเทเนียมขนาด 47.4 x 47.1 x 12.1 มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 10.5 กรัม ระบบปฏิบัติการ Wear OS นะคะ One UI 8 Watch หน่วยความจำแรม 2 GB บวก ROM 64 GB ค่ะ แบตเตอรี่ 590 มิลลิแอมใช้งานได้สูงสุด 100 ชั่วโมงในโหมดประหยัดพลังงาน สำหรับการกันน้ำนะคะ สามารถกันน้ำลึกได้ 100 เมตร 10 ATM นั่นเองค่ะ หรือ IP68 รองรับ Ocean Swimming นะคะ การเชื่อมต่อเป็นบลูทูธ 5.3 Wi-Fi 2.4 GHz หรือ 5 GHz นั่นเอง GPS L1 มี NFC LTE และ Duo GPS L1 บวก L5 นั่นเองค่ะ สำหรับราคา Samsung Galaxy Watch Ultra 2025 นะคะ ราคาอยู่ที่ 24,900 บาทค่ะ ก่อนจะพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันนะคะ ต้องขอพูดถึงการใช้คู่กับโทรศัพท์มือถือนิดนึงสำหรับ Samsung Galaxy Watch Ultra นะคะ ไม่สามารถใช้กับระบบ iOS ได้ค่ะทุกคน แนะนำว่าใช้กับ Android ดีกว่า ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ ใช้กับ Samsung เลยค่ะ มาดูแอปพลิเคชันกันบ้างนะคะ ว่าใช้คู่กับตัวไหนได้บ้างสำหรับแอปพลิเคชันที่ใช้คู่กับตัว Ultra นะคะ ก็มี Samsung Health ค่ะ แล้วก็ Samsung Wearable นะคะ 2 แอปพลิเคชันด้วยกัน Samsung Health มาดูกันเลยค่ะสำหรับแอปนี้นะคะ ก็จะดูข้อมูลฟีเจอร์สุขภาพของเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะค่า BMI นะคะ ความเครียดการนอนหลับนะ หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย burn ไปกี่แคลได้เดินไปกี่ก้าวนะคะ ตัวนี้จะเก็บหมดเลย หรือการนอนหลับของเราด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถดูได้ละเอียดผ่านแอปพลิเคชันได้หมดเลย และอีกตัวหนึ่งนะคะ Wearable ตัวนี้ แอปนี้นะคะสามารถปรับแต่งฟีเจอร์ Wallpaper ได้ค่ะ หรือว่าการตั้งค่าต่างๆ ถ้าเราไม่ชอบหน้าปัดนะคะ สามารถสั่งเปลี่ยน Wallpaper ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะจะมี Wallpaper ให้เลือกมากมายเลยค่ะทุกคนชอบแบบไหนนะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้เลยสำหรับฟีเจอร์อื่นๆนะคะสำหรับตัวนี้มี NFC นะคะ สามารถชำระเงินได้ผ่าน Samsung Wallet ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีฟีเจอร์การโทรเข้ามาด้วยค่ะสำหรับการโทรนะสามารถโทรเข้าหรือโทรออกผ่านนาฬิกาได้เลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ และที่เพิ่มมานะคะ ความเก๋ของเขาคือ เรื่องการเปลี่ยนสายนะคะสำหรับรุ่นนี้มีการถอดแล้วก็เปลี่ยนสายง่ายกว่ารุ่นเก่าเยอะขึ้นมากค่ะ เพียงแค่กดนะคะ ทุกคนแล้วก็ถอดสายได้เลย สามารถเปลี่ยนสายแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ ที่เพิ่มมานะคะจะเป็นเรื่องการเดินป่าทุกคน ถ้าใครชอบเดินป่าหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ สมมติหลงป่าทุกคน เรามีฟีเจอร์ตัวนี้ค่ะ เราสามารถกดปุ่ม Action Button ตรงนี้ได้เลยค่ะ กดค้างไว้ 5 วินะคะ ตัวนี้นะคะนับ 10 วิเขาจะมีไซเรนขึ้นมา แล้วก็ดังมากค่ะ ใครหลงป่าอยู่นะคะ ใช้ SOS ตัวนี้ได้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยทุกคนถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับสายเดินป่าหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินได้เลยค่ะ มาสรุปกันเลยค่ะกับ Samsung Galaxy Watch Ultra ตัวนี้นะคะ มีอะไรดีบ้าง แน่นอนค่ะว่าการดำน้ำของเขานะคะ สามารถดำน้ำลึกได้ถึง 100 เมตรเลยทุกคน กันน้ำระดับ 10 ATM นะคะ ใครชอบ free dive นะคะดำน้ำลึกตัวนี้ก็สามารถดำน้ำได้ค่ะ เพราะเราลงทะเลได้เลย ตัวนี้เขามีเครนนะคะ ยังมีฟีเจอร์มากมายในเรื่องสุขภาพนะคะ อะไรที่ Smartwatch ตัวเก่า หรือแบรนด์อื่นๆทำไม่ได้ตัวนี้มีฟีเจอร์ใหม่ๆเพียบเลย และที่ชอบมากๆนะคะ ในเรื่องฟีเจอร์สุขภาพเนี่ยเขามาแบบจัดเต็มแน่นอน ไม่ว่าจะวัดค่า BMI นะคะ ตัวนี้ชอบมาก บางตัวทำไม่ได้นะทุกคน อันนี้ออกมาละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นมวลกล้ามเนื้อไขมันในร่างกายนะคะ สามารถวิเคราะห์เพื่อสุขภาพของเราได้เลย นอกจากนั้นนะคะยังมีการวัดสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เพื่อปรับการกินของเราว่าเราขาดอะไร อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีแอปพลิเคชันที่เราสามารถดูข้อมูลการนอนหลับ ดูข้อมูลความเครียดดูได้ทุกอย่างนะคะ ที่เป็นฟีเจอร์สุขภาพได้หมดเลยค่ะ และฟีเจอร์การนอนหลับนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบ นอกจากการวัดว่าเรานอนลึกนอนตื้น หรือว่าฝันหรือเปล่า ตัวนี้มีฟีเจอร์นะคะ วัดการหยุดหายใจขณะนอนหลับได้อีกด้วย ถ้าเรามีปัญหานะคะกับสุขภาพเราก็สามารถดูได้แล้วก็ไปหาคุณหมอได้เลยค่ะ ถือว่าล้ำมากๆเลยนะคะทุกคน แถมมี GPS ที่ค่อนข้างแม่นยำค่ะ สามารถโทรเข้าโทรออกได้ มี NFC อีกด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างครบเลยค่ะสำหรับตัวนี้ มาดูข้อสังเกตกันบ้างนะคะสำหรับข้อสังเกตตัวนี้หน้าปัดนาฬิกาอยู่ที่ 47 มิลลิเมตรนะคะสำหรับผู้หญิงใส่อาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ แต่ว่าดีไซน์เขาก็ค่อนข้างสวยแล้วก็เท่มากๆค่ะ ใครชอบก็สามารถไปซื้อได้นะคะ และข้อสังเกตอีกเรื่องหนึ่งนะคะ Samsung Galaxy Watch ตัวนี้เนี่ยอาจจะราคาสูงกว่ารุ่นอื่นนิดนึงสำหรับตัวนี้นะคะ คุ้มอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งฟีเจอร์สุขภาพการดำน้ำการออกกำลังกายนะคะ ใครใช้ตัวนี้ต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะตอมต้องลาไปก่อนค่ะกับช่องเสียบปลั๊กบ๊ายบาย